สวัสดีค่ะ อุ๋มอิ๋มนะคะ ก็ช่วงนี้แบบมีคนถามเยอะว่าแบบว่าเอ้ยทำไมยิ้มสวยขึ้น ยิ้มมั่นใจขึ้นนะคะ ก็อุ๋มก็ได้ทำการจัดฟัน Invisalign ค่ะหมายถึงเลือกทำ Invisalign นะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ อุ๋มเคยดัดฟันแบบเป็นเหล็กมาแล้ว แล้วทีนี้ก็เหมือนดูแลไม่ดีค่ะ แล้วก็ฟันล้ม Invisalign ก็คือตอบโจทย์ แล้วก็ไวกว่าการจัดเป็นเหล็กดัดฟันก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ ก็อยากจะฝากทุกคนนะคะ ใครที่คิดจะดัดฟันนะคะ หรือว่าแบบกำลังดูดูหาหาอยู่ว่าแบบว่าเอ้ยจัด Invisalign ที่ไหนดีนะคะ อุ๋มก็ขอแนะนำที่นี่เลยนะคะ BIDH ก็คือคุณหมอใส่ใจมากแบบทุกๆคนน่ารักมากบรรยากาศเป็นกันเองค่ะ แล้วก็คุณหมอแบบให้คำปรึกษาตลอดเลยแบบเฮ้ยเราแบบอาจจะแบบมีลืมนิดลืมหน่อยหรือแบบว่าในตลอดการจัดฟันอะไรอย่างนี้ แต่ว่าคุณหมอก็แบบว่าเออหาทางแก้ไขแล้วก็คุณหมอก็แบบว่าช่วยให้คำแนะนำเต็มที่มาตลอดเลยค่ะ ก็ที่นี่สบายใจจริงๆ ก็อยากให้ทุกคนมาที่นี่กันเยอะๆนะคะ
ที่นี่ บี ไอ ดี เอช